เดอะไม้เขียวรถแห่กรีนวูดดาวยิงซ้ายธรรมชาติ ขวาสิ่งแวดล้อมนะก็ เรียบร้อยโรงเรียนยูไนเต็ดไปสำหรับเมสันกรีนวูดก็ตัดสินใจแยกทางกับแมนยูไนเต็ดโดยเป็นความยินยอมพร้อมใจของทั้ง 3 ฝ่าย 1 คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2 คือตัวเมสันกรีนวูดและ 3 คือริชาร์ดอาร์โน CEO ของสโมสรนั่นเองนะซึ่งเจ๊ดำบอกแบบนี้เอาข้อเท็จจริงที่เขาแถลงก่อน นะว่าเขาแถลงอะไรกันยังไงบ้างนะสโมสรบอกแบบนี้บอกว่า หลังจากที่เราสอบสวนเป็นการภายใน มาตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับคดีความของเมสันกรีนวูดที่ถูก ยกฟ้องไปไม่ได้ถูกการพิจารณาต่อเพราะว่าทางฝ่ายที่เป็นผู้เสียหายไม่ยื่นหลักฐานเพิ่มเติมในการสอบสวน ก็เลยทำให้เราเนี่ยกลับมาพูดคุยแล้วก็รู้แล้วว่าเราเตรียมตัวว่าจะทำอะไรต่อไปนั่นเองนะทีนี้เนี่ยเราก็พูดคุยกับเมสันกรีนวูดเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสรรพเป็นอย่างดีแล้วตอนนี้เนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องยากมากๆที่เราจะประกาศข่าวนี้สู่สาธารณชนให้ได้รับรู้กันซึ่งเมสันกรีนวูดเองก็ทำผิดพลาดและตัวเขาเองก็ยอมรับรับผิดชอบในความผิดนั้นไปเรียบร้อยแต่หลังจากที่พูดคุยกับทุกฝ่ายแล้วรวมไปถึงตัวเมสันกรีนวูดเองทุกคนเข้าใจเป็นอย่างดีว่าการที่จะให้เขากลับมาเริ่มต้นชีวิตการค้าแข้งอีกครั้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นเราจึงมีการตัดสินใจที่จะยกเลิกสัญญาซึ่งกันและกันและน่าจะเป็นทิศทางที่เหมาะสมกับเมสันกรีนวูดในการที่จะแยกย้ายออกจากโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดและตอนนี้เราหมายถึงสโมสรกำลังทำงานร่วมกับเมสันกรีนวูดเพื่อที่จะให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับสโมสรใหม่ของกรีนวูดอันนี้คือแถลงการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อตอน 3 ทุ่มที่ผ่านมา ทีนี้มาดูทางฝั่งของเมสันกรีนวูดกันบ้าง พอสโมสรเขาแถลงแบบนี้ปั๊บกรีนวูดก็แถลง statement เป็นครั้งแรกเลยมั้งรู้สึกถ้าเจ๊จำไม่ผิดถ้าเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีคดีความเกิดขึ้น เขาบอกว่ากรีนอยากจะเริ่มต้นด้วยการพูดว่ากรีนเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้คนเนี่ยตัดสินตัวกรีนไปแล้วเพราะทุกครั้งที่เขาเห็นเรื่องราวหรือได้ยินเรื่องราวผ่านทางโซเชียลมีเดียทุกคนต้องคิดว่ามันคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแต่ตัวกรีนเองเนี่ยถูกเลี้ยงและเติบโตขึ้นมาภายใต้การรับรู้และตระหนักถึงความรุนแรงในทุกๆความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดและไม่ควร กรีนเองไม่ได้ทำตามที่ ถูกกล่าวหาและเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยทุกข้อกล่าวหาก็ถูกเคลียร์ไปเรียบร้อยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะกรีนก็ยอมรับและก็รับผิดชอบกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของตัวกรีนเองกับ partner กับตัวฮาวร็อบสันและก็แบ่งปันความรับผิดชอบกับสถานการณ์นี้ ซึ่งนำพาไปสู่การโพสต์โซเชียลมีเดียของฮาวร็อบสันในตอนที่โพสต์ภาพเลือดหน้าเละอะไรก็ว่าไปเนาะ กรีนเองเนี่ยเข้าใจและเรียนรู้ถึงความรับผิดชอบของตัวกรีนที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และเป็นตัวอย่างที่ดี ตอนนี้เนี่ยกรีนเนี่ยเริ่มจะมองและโฟกัสไปที่ความรับผิดชอบในการเป็นคุณพ่อคนใหม่ แล้วก็เป็นแฟนที่ดีเป็นคู่รักที่ดี วันนี้การตัดสินใจที่เกิดขึ้น เป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวกรีนเองและครอบครัว นี่คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราทุกคน และการที่จะทำให้กรีนได้ลงเล่นฟุตบอลอาชีพต่อไป นั่นคือการย้ายออกจากโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดซึ่งจะไม่เป็นการทำให้สโมสร แห่งนี้ไขว้เขวในการที่มีกรีนวูดอยู่ในทีม และกรีนเองต้องขอบคุณสโมสรสำหรับการสนับสนุนตัวกรีนมาตลอดตั้งแต่เริ่มเข้าสู่อะคาเดมี่ตั้งแต่ 7 ขวบ และนี่คือสิ่งที่อยู่ในตัวกรีนตลอด กรีนจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ก็คือยูไนเต็ดนั่นเอง และที่สำคัญที่สุดเนี่ยกรีนอยากจะขอบคุณมากๆเลยกับครอบครัวของกรีนนะ คนที่กรีนรักคนที่รักกรีนทั้งหมดสำหรับแรงสนับสนุน ตอนนี้แหละถึงเวลาแล้วที่กรีนจะต้องตอบแทนความเชื่อความศรัทธาเหล่านั้นที่ทุกคนมอบให้กับตัวกรีน กรีนตั้งใจที่จะเป็นนักฟุตบอลที่ดีขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือจะเป็นคุณพ่อที่ดี จะเป็นคนที่ดีขึ้น และจะใช้พรสวรรค์ที่กรีนมีในทางที่ถูกที่ควรทั้งในและนอกสนาม เคลียร์นะ อันนี้คือการแถลงการของทั้งสองฝั่งของทั้งสโมสร แล้วก็ของทั้งตัวเมสันกรีนวูดอันนี้ก็แปลกันแบบตรงไปตรงมาไม่ได้มีเสริมเติมแต่ง ไม่ได้มีการเล่นมุกใส่อะไรแต่อย่างใดเลยก็คือแปลตามที่เขาโพสต์กันทั้งฝั่งของ Club Statement จากเว็บไซต์ Manchester United แล้วก็ทั้งฝั่งของเมสันกรีนวูดที่แถลงผ่านโซเชียลของตัวเอง แล้วก็มีนักข่าวมีสื่อหลายสื่อก็เอามาโพสต์ลงเรียบร้อยนั่นเองนะ เรื่องนี้บอกอะไรเราบ้างสำหรับตัวเจ๊แล้วเนี่ย ถ้าในมุมเจ๊เจ๊พูดไปหมดแล้ว ใครที่ดูไลฟ์เจ๊ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ตาม หรือตั้งแต่ล่าสุดเมื่อต้นปี กลางปีหรือเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เจ๊ก็ยืนยันคำเดิมที่เจ๊หลีกเลี่ยงการพูดถึงเมสันกรีนวูดช่วงก่อนหน้านี้ เพราะมันยังไม่มีอะไรที่มันแน่นอน จนเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโอเค คดีความทางกฎหมายตกไป แปลว่าเขาไม่มีความผิด แต่ไม่ได้แปลว่าเหตุการณ์ไม่เกิดขึ้นถูกไหมอ่ะตัดเรื่องนั้นทิ้ง ยูไนเต็ดเองก็มาสอบสวนภายในกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี ถูกไหมกุมภามาจนถึงสิงหาเนี่ย6 เดือนเต็มๆครึ่งปีเต็มๆที่ยูไนเต็ดเองก็หาทางออกไม่ได้ จนสุดท้ายวันนี้ได้ทางออกเรียบร้อยคือแยกย้ายสลายโตกันไป ตามนั้นความรู้สึกเจ๊ดำก็รู้สึกตั้งแต่วันแรกที่มีข่าวแล้วว่าหมดอนาคตกับแมนยูไนเต็ดแน่นอนเจ๊ดำฟันธงมาในวันนั้นแล้ว วันนั้นทุกคนไม่ใช่ทุกคนหรอกหลายคนที่เข้าใจก็เข้าใจก็โอเค บางคนก็บอกโอ้ยเนี่ยพูดไปเรื่อยเขาตกไปแล้วไอ้คดีความตกไปแล้วเขาคืนดีกับเมียแล้วก็จะมีลูกด้วยกันแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นคือที่เราคิดไงแต่ความเป็นจริงคืออะไร ความเป็นจริงคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือองค์กรหนึ่งอะ คือ branding หนึ่งที่จะพูดบ่อยๆที่จะพูดบ่อยๆคือ branding หนึ่งคือ องค์กรหนึ่งซึ่งมันจะต้องใหญ่กว่าคนหนึ่งคนแน่ๆเพราะฉะนั้นในเคสนี้มองไม่เห็นเลยว่ายูไนเต็ดจะให้กรีนวูดกลับมาลงสนามได้ยังไงมันส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์สโมสรส่งผลกระทบต่อทีมหญิงที่ มีสโมสรแมนยูไนเต็ดมีทีมหญิงด้วยและช่วงหลังก็ฟอร์มดีด้วยส่งผลต่อบรรดาสปอนเซอร์ที่เขาไม่โอเคกับการใช้ความรุนแรงในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามส่งผลต่อแฟนบอล ก็ต้องยอมรับว่าแฟนบอลก็มีทั้งอยากให้กรีนวูดกลับมาและไม่อยากให้กรีนวูดกลับมาก็ต้องยอมรับกันตรงๆมันมีครึ่งๆเลยก็ว่าได้มั้งเพราะนั้นเนี่ย พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บกลายเป็นว่ามันก็เกิดเรื่องนี้แต่สิ่งที่จะ ตำหนิสโมสรเรื่องเดียวเลยจนถึงวันนี้คือ คุณ ออก action เรื่องนี้ช้าเกินไปคุณออก action เรื่องนี้6เดือนนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าคุณเนี่ยอยากได้กรีนวูดกลับสู่ทีมเจ๊เชื่อว่าเทนฮากเองก็ตามบอร์ดสโมสรริชาร์ดอาร์โน CEO หรือเจ้าของตระกูลเกลเซอร์หรือแม้แต่ตัวกรีนวูดเองต้องคุยกันก่อนหน้านี้หลายต่อหลายรอบมากแล้วหาจุดร่วมไม่ได้หาจุดบทสรุปไม่ได้ มันก็เลยยืดเยื้อยืดเยื้อแล้วทุกครั้งที่มีข่าวเมสันกรีนวูดออกมาเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะ จะมีกระแสต่อต้านจากแฟนฟุตบอลกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับกรีนวูด เสมอ นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าไม่มีความเป็นเอกฉันท์ในการที่จะให้กรีนวูดกลับมาหรือออกไปมันก็เลยแบ่งเนี่ยพยักพเยิดมากึกมากักอยู่เนี้ยยูไนเต็ดก็ล่อนแถลงการออกมาทีนึงอ่ะโยนหินถามทางมาทีนึงกระแสก็ยังไม่ตกในการที่จะไม่อยากให้กรีนวูดกลับสู่ทีมเพราะฉะนั้นคุณใช้เวลาตรงนี้6เดือน เพื่อยื้อตรงนี้ไปสุดท้ายมันจบที่ตั้งแต่วันที่เขามีข่าวหรือตั้งแต่วันที่เขาพ้นผิดมันคือการตัดสินใจที่ง่ายมากณเวลานั้นแล้วมันจบเลยแต่ยูไนเต็ดเลือกตามสไตล์สโมสรใหญ่ที่แบบกูต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีเว้ยมันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์หรือเปล่ามันจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นหรือเปล่ามันจะส่งผลต่ออะไรนู่นนี่นั่นหรือเปล่ามันเลยกลายเป็นว่ายืดมา6เดือนครึ่งปีสุดท้ายคำตอบมันก็อยู่ที่บรรทัดแรกที่ดำบอกไปตั้งแต่ตอนที่เขามีข่าวมีคลิปหลุดออกมาคลิปเสียงมีรูปของฮาร์ ร็อบสันหลุดมาว่าเด็กคนนี้หมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอน แต่นั่นคือสิ่งที่แมนยูไนเต็ดเลือกจะทำกับกรีนวูดเพราะนั้นเรื่องนี้สโมสรน่าจะต้องถูกตำหนิในเรื่องที่การจะยืดเยื้อตรงนี้แต่ถ้ามองกลับกันอีกมุมหนึ่งนั่นแปลว่าสโมสรก็เห็นความสำคัญของกรีนวูดเช่นเดียวกันเลยยื้อไว้6เดือนเฮ้ยแม่งเอาไงดีวะจะทำยังไงให้มันแบบไปกันได้ว่าจะทำยังไงให้แบบ หาวิธีการอะพยายามหาทางออกหาบทสรุปให้ดีที่สุดเพื่อที่ว่าอย่างน้อยสุด กลับมาลงเล่นให้กระแสมันเบาลงหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันไปกันได้แต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้จบเรียบร้อยนะกับเรื่องราวของเมสันกรีนวูดแล้วก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์เราในที่นี้คือเจ๊ดำกับคนกลุ่มหนึ่งที่มองเรื่องนี้คล้ายๆกันส่วนคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่าไม่สมควรเลยให้เขากลับมาสิเขาคืนดีกันแล้วนี่นั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะรู้สึกแบบนั้นได้แต่วันนี้บทสรุปออกแบบนี้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เมสันกรีนวูด move on ไปในทิศทางของตัวเองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังต้องไปต่อในทิศทางของตัวเองโดยที่ไม่มีกรีนวูดอีกต่อไปมันสอนอะไรเราหลายอย่างมากนะมันสอน ถ้าในมุมเจ๊ดำในมุมคนอายุ26เจ๊ดำว่ามันสอนเรื่องของการตัดสินใจทำอะไรหรือไม่ทำอะไร มันส่งผลต่อชีวิตเราเหมือนกัน เนาะมันส่งผลต่อชีวิตเราเหมือนกันเนี่ยเหมือนกรีนวูดเนี่ยตัดสินใจทำอะไรลงไปมันก็ส่งผลกลับมาต่อตัวเองแมนยูไนเต็ดตัดสินใจไม่ทำอะไรลงไปมันก็ส่งผลต่อทั้งตัวแมนยูไนเต็ดต่อทั้งตัวกรีนวูดเช่นเดียวกันแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องอารมณ์ชั่ววูบเรื่องของความรุนแรงแม่งไม่เคยทำให้ใครมีความสุขไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวเพราะนั้นก็ว่ากันไปเนาะส่วนอันเนี้ยมันก็คงเอางี้ยกตัวอย่างแล้วกันขออนุญาตยกตัวอย่างวันก่อนมีคนคอมเมนต์มาแล้วก็เหมือนไม่พอใจที่จะดำไปฟันธงว่ากรีนวูดจะหมดอนาคตกับแมนยูไนเต็ดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยดูแบงจาแมงเมนดี้ยังกลับมาเล่นได้เลย ถูกแต่แบงจาแมงเมนดี้ไม่ได้เล่นกับแมนซิตี้อีกต่อไปเมนดี้กลับไปเล่นในฝรั่งเศส ในที่ที่สปอตไลท์น้อยลงในทีมที่เล็กลงในทีมที่ความกดดันน้อยลงเพราะนั้นเรื่องนี้เราต้องแยกก่อนว่าเราชอบใครคนใดคนหนึ่งชอบนักเตะคนใดคนหนึ่งอะไรแบบเนี้ย มันไม่แปลกเจ๊ก็ชอบเขาสำหรับกรีนวูดอะ แต่ผิดมันก็คือผิดโดนลงโทษก็คือโดนลงโทษ สิ่งที่เขารับรู้เขายอมรับรับผิดชอบทุกอย่างการที่เขาต้องนั่นและสุดท้ายเขาโดนยกเลิกสัญญาจากแมนยูไนเต็ดก็คือผลลัพธ์จากการกระทำของเขาเพราะนั้นมันคือเรื่องที่เข้าใจได้เพียงแต่ว่าหลายต่อหลายคนบอกเหมือนกันบอกว่าทำไมไม่ให้โอกาสเขาล่ะในเมื่อเขาก็ดีกับเมียเขาแล้วแล้วก็เป็นพ่อคนลูกเขาก็คลอดมาแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ความผิดทางกฎหมายก็ไม่มีแล้วทำไมถึงไม่ให้โอกาสเขาคิดกลับกันวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของประเทศที่เป็นอารยะแล้วประเทศที่เจริญแล้วการใช้ความรุนแรงการใช้ อาวุธใช้กำลังการใช้ ชื่อเสียงในทางที่ผิดส่งผลแย่เสมอเพราะสังคมบ้านเขามักจะไม่ให้โอกาสกับคนเหล่านี้แต่กลับกันบ้านเราหรือใครก็ตามที่คิดแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยก็แค่นี้เองผัวเมียตีกันผัวเมียทะเลาะกันพอมันดีกันเราก็เป็นหมาตัวหนึ่งถูกอันนี้คือความคิดของเราแต่แมนยูไนเต็ดคือองค์กรที่ใหญ่เกินกว่าจะมองข้ามเรื่องนี้ได้เขาปล่อยผ่านไม่ได้หุ้นสโมสรก็สำคัญรายได้สโมสรก็สำคัญชื่อเสียงสโมสรก็สำคัญ ภาพลักษณ์สโมสรยิ่งสำคัญเข้าไปใหญ่เห็นไหม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเข้าใจได้ใครก็ตามที่มองว่าแมนยูไนเต็ดใจจืดใจดำกับเมสันกรีนวูดเนี่ยย้อนกลับไปนะวันที่แบงจาแมงเมนดี้มีข่าวเรื่องข่มขืนกระทำชำเราแมนซิตี้ ตัดหางปล่อยวัดเลยระงับสัญญาไม่ได้ยกเลิกสัญญานะระงับสัญญาไม่จ่ายค่าเหนื่อยไม่จ่ายค่านู่นนี่นั่นแล้วให้เมนดี้สู้คดีด้วยตัวเองไม่ส่งทนายของสโมสรไปช่วยด้วยซ้ำทีมกฎหมายสโมสรไม่ได้ไปช่วยเมนดี้ในการสู้คดีนะกลับกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายค่าเหนื่อยให้เมสันกรีนวูดทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันที่มีคดีความจนถึงวันนี้ที่ประกาศแยกทางกันเห็นไหมคือในเรื่องดีมันก็มีเรื่องไม่ดีอยู่ในเรื่องไม่ดีมันก็มีเรื่องดีอยู่เพราะฉะนั้นอย่ามองอะไรด้านเดียว ที่เราพยายามจะบอกคือที่เราวิเคราะห์และฟันธงไปมันมาจากสิ่งที่เรารับรู้สิ่งที่เราดูสิ่งที่เราคิดและวิเคราะห์ออกมาไม่ได้มีความรู้สึกส่วนตัวใดๆกับกรีนวูดเจ๊ดำชอบมันด้วยซ้ำ แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คุณต้องเอาภาพใหญ่ไว้อะคุณต้องเอาภาพใหญ่ไว้องค์กรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำคัญมากกว่าความชอบของใครคนใดคนหนึ่งที่มีต่อตัวเมสันกรีนวูดเพราะฉะนั้นยูไนเต็ดตัดสินใจแบบนี้ดีต่อทุกฝ่ายกรีนวูดเองก็ได้ยกเลิกสัญญากับยูไนเต็ดแล้วก็ไปหาทีมใหม่ซึ่งยูไนเต็ดก็กำลังเจรจาช่วยหาทีมใหม่ให้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันให้มันเหมาะสมที่สุดแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการกลับมาลงสนามแล้วจะต้องโดนบูลลี่ในโซเชียลมีเดียหรือจะต้องโดนบูลลี่จากแฟนบอลในสนาม หรืออะไรแบบนี้ก็ช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันไปเพราะนั้น อันนี้เป็นเรื่องที่ก็แล้วแต่มุมมองเลยแต่ส่วนตัวเจ๊ดำคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันจะออกมาเป็นทรงนี้เพราะนั้นก็ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้ตกใจกับเคสนี้แล้วก็ไม่รู้สึกว่ายูไนเต็ดทำผิดพลาดอะไรไม่รู้สึกว่ากรีนวูดโดนกระทำอะไรหรือกรีนวูดจะหมดอนาคตอะไรต่างฝ่ายต่างมีทางของตัวเองหลังจากนี้ เนาะหลังจากนี้เนาะ